เด็กหายครับเด็กผู้ชายอายุ6ขวบหายจากบ้านญาติๆตามหาครอบครัวตามหาเจ้าหน้าที่มาช่วยกันตามหา
อืม ค่ะ
2คืนนะไม่เจอนะฮะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะฮะไปเจอว่าน้องออกมาจากถุงปุ๋ยที่อยู่ข้างยุ้งข้าว
เออ
ซึ่งคนเขาเดินตามหาแต่ก็ไม่เห็นครับแล้วน้องอยู่ตรงนั้นมานาน2คืนแล้วด้วยนะครับ
ตะโกนเรียกนะไม่ใช่เดินหาแบบเงียบๆ
ไม่เห็นไม่ได้ยินแต่เด็กบอกว่าอยู่ตรงนี้แหละอ้าว
เอ๊ะ
แล้วหนูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะลูก
ผีบังตาเหรอ
ยายแสงจันทร์กวักมือเรียก เอาผลไม้ให้กิน ให้หนูนอนอยู่ในนี้ จนกระทั่งยายแสงจันทร์บอกเอ็งกลับไปเถอะหนูถึงออกมาแล้วก็มาเจอเนี่ยปู่ย่าตายายลุงป้าที่มาช่วยกันตามหา
อืม
ครอบครัวน้องเอ็มร้อยครับเด็กผู้ชายอายุ6ขวบตามหาตัวของเด็กหลังจากที่หายตัวไปตั้งแต่ 2 ทุ่ม 22 กันยา แจ้งเรื่องประสานผ่านเพจศูนย์แจ้งข่าวบุรีรัมย์23 กันยากู้ภัยเอ่ยชาวบ้านเอ่ยช่วยกันค้นหาเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่ที่ 9 อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หาทั้งในสระน้ำป่าชุมชนหาทั้งวันก็ไม่เจอ
ค่ะ
จนกระทั่งกู้ภัยก็เลยหยุดค้นหาก่อนและครอบครัวรวมถึงชาวบ้านยังตระเวนหานะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาหยุดก่อนแต่ครอบครัวหยุดไม่ได้อะเป็นห่วงอะ
ใช่ๆเขาห่วงสิ
แต่ก็ไม่เจอครับผ่านไป2คืนเช้าเมื่อวานไปเจอตัวน้องเอ็มร้อยออกมาจากถุงปุ๋ยซึ่งอยู่ข้างยุ้งข้าวแล้วห่างจากบ้าน30 เมตรจุดนั้นชาวบ้านบอกว่าหาต้องหลายรอบนะแล้วหากี่รอบกี่รอบไม่เจอแล้วอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะน้องเอ็มร้อยบอกว่าอย่างนี้ หนูเจอยายแก่
อืม
ยายแก่หน้าเขาจะเหลี่ยมๆหน่อยหน้าสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะเนาะ
แสดงว่าอาจจะนู่นละฮะคางแหลมๆยาวๆแล้วเป็นเหลี่ยมๆผมยาวเล็บยาว
อาผอมๆค่ะ
ยายคนนั้นชื่อว่าแสงจันทร์ยายเขากวักมือให้หนูไปหาหนูก็เดินตามไปไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพาไปไหนสักพักยายแสงจันทร์เอาฝรั่งให้กิน30ลูกโอ้โห30ลูกกินจนรู้สึกอิ่มแล้ว
โอ้โฮ
อ้าวหนูแล้วหนูอยู่ตรงนั้นน่ะไม่มียุงมาหามยุงมากัดเลยเหรอไม่มียุงกัดเลยแล้วไม่รู้ด้วยว่าอยู่มากี่วันแล้วด้วยอยู่มาจนกระทั่งวันหนึ่งยายแสงจันทร์บอกหนูว่ากลับไปเถอะ นั่นแหละฮะแล้วก็มีคนมาเจอ
อืม
ทีนี้ยายของน้องเอ็มร้อย ยายพลวยอันนี้ยายแท้ๆนะ
ค่ะ
คนละคนกับยายแสงจันทร์ที่น้องเล่านะ ยายพลวยเนี่ยเป็นคนเป็นยายจริงๆเลยบอกว่าพ่อแม่ของหลานทำงานอยู่ต่างจังหวัดตอนที่หลานหายไปตามหาจนหมดหนทางแล้ว เลยไปพึ่งหมอดู หมอดูบอกว่าเด็กไม่ได้ไปไหนอยู่แถวกระท่อมข้างบ้านนั่นแหละ ในขณะที่พระทักว่ามันมีบางสิ่งพาหลานไป เขาดูแลอย่างดี
อืม
มีอาหารการกินให้
ค่ะ
ยายก็เลยไปทำพิธีตามความเชื่อเส้นผีเส้นวิญญาณขอให้เบิกทางเปิดตาให้หาหลานเจอจนกระทั่งเจอหลานแปลกใจมากยายพลวยบอกเดินผ่านถุงปุ๋ยตรงจุดนั้นหลายรอบไม่เห็นคนสักกับคน เป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่พาหลานไปเนี่ย
อืม
เพราะหลานบอกชื่อยายแสงจันทร์พาไปทีนี้คุณผู้ชมครับพี่น้ำแข็งครับ ชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่า ยายแสงจันทร์คนนี้ในอดีตนั้นเคยเป็นเจ้าของที่ดินครับ
นั่นไง
200 ปีก่อนโอ้โห
อุ้ย คุณแต่ถ้าเกิดว่า200ปีก่อนเด็ก6ขวบไม่ใช่หรอ
นั่นสิแล้วเขาจะไปรู้ชื่อนี้เหรอ
จะรู้จักชื่อเหรอหรือว่ายายน้องเคยเล่าให้ฟังเรื่องยายแสงจันทร์
เขาบอกว่า หลานไม่มีทางรู้จักแน่นอนโอ้ยเป็นชื่อคนเก่าคนแก่แล้วเขาพูดกันต่อๆมาผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นแหละที่เขารู้ว่าแล้วจุดที่หลานไปอยู่เนี่ยก็เป็นที่ดินของบรรพบุรุษฮะลองฟังครับ
อ้าวอ้าว อ๋อ
มือเขา แล้วเขาก็ไปด้วย พอเขาไปด้วยปั๊บเขาก็ไปอยู่กับเขา ยายนะไปใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีแดง
คนแก่หรือยัง
มีเล็บยาวคนแก่ชื่อ น่าจะชื่อแสงจันทร์นี่แหละแกก็พาหนูเดินไปเดินมาแถวนี้แหละ แล้วหนูได้อะไรกินคุณยายให้อะไรหนูกินหนูบอกว่าเอาน้อยนากับฝรั่ง
โอ้ เนี่ยคุณผู้ชมทีนี้ค่ะพอเป็นแบบนี้แล้วนี่ได้ฟังยายของน้องเอ็มร้อยแล้วนะแต่ว่าตัวน้องน่ะมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคุณผู้ชมว่าไหมอะถ้าเกิดว่าเด็กอยู่2คืนในกระสอบจริงๆอะ ยุงต้องกัดแล้วต้องมีมดกัดแล้ว
แต่น้องบอกไม่มีนะยุงไม่กัดเลยนะ
คุณเอาเด็กไปตรวจร่างกายเอาเด็กไปตรวจร่างกายคือน้องไม่มีรอยยุงกัดอะไรเลยเหมือนกับน้องไม่ได้ไปที่ไหนอะเหมือนกับนอนมุ้งอะค่ะคุณผู้ชมดูที่แขนสิตอนที่เขาบายศรีรับขวัญน่ะเอ็มร้อยเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะเพราะว่าเด็กมีอาการตกใจนิดหน่อยเหมือนกันนี่แหละพอเล่าเรื่องนี้บางคนคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าบางคนก็เชื่อเรื่องผีบังตาเพราะบางทีเราเล่าข่าวคนหายในป่าไปตามหาแล้วหาไม่เจอสุดท้ายก็เดินออกมาเองนะคะ
ครับ น้องหายไปรวมทั้งหมด34ชั่วโมงนะฮะกว่าจะเจอตัวนะอ้าวแข็งแรงปลอดภัยนะครับแล้วก็ต้องดูแลให้ดีระมัดระวังด้วย
ค่ะ ค่ะ